สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวรอกตกปลาราคาถูกกันครับ นี่จะให้ดูกันก่อน อันนี้มันขายแค่ยี่สิบเก้าบาทเองนะ <laughs> อันนี้มันลูกลูกค้าใหม่ครับยี่สิบเก้าบาท แต่ถ้าลูกค้าปัจจุบันหรือลูกค้าเก่าอ่ะ เราจะได้ในราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ พร้อมส่งฟรีด้วย ผมสั่งมาเนี่ยเก้าสิบบาท นี่ครับ แต่อันนี้มันจัดโปรอย่าไปสนใจมันนะ เพราะว่าถ้าคุณสั่งซื้อครั้งแรกก็จะได้ราคาราคานี้ แต่ว่าปกติมันจะขายอยู่กันประมาณ นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทครับ จะให้ดูว่ารีวิวมันดีมากเลยนะ ยอดขายมันถล่มทลายเลยครับ ยอดขายเยอะมากเลยนะ รอกตัวนี้ครับ จะให้ดูนี่ ยอดขายมัน หนึ่งหมื่นสี่พันตัวแล้วครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ถูกมากครับ แล้วก็รีวิวก็ถือว่าใช้ได้เลย ผมก็เลยสั่งมาเลยครับ สั่งมา มันก็มาถึงแล้ว นี่ ผมบอกให้ครับ ที่มันทำราคาถูกมากเพราะว่าอะไรเหรอกล่องก็ไม่มีครับ สั่งมามันก็จะให้ยัดใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ห่อบับเบิ้ลมา นี่ นี่ครับ ตัวงาน ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เนี่ย ลื่นอยู่นะครับ เนี่ย เนี่ย ผมบอกให้มันลื่นนะครับ มันไม่ใช่ฝืดๆหน่วงๆอะไรนะ นี่ครับ ตัวงานถือว่าสวยเลยนะ สวยแต่ว่ามันมีจุดที่มันไม่ค่อยดีอยู่อย่างคือ spool มาครับ นี่ spool เป็นพลาสติกนะ เนี่ย spool ตัวเนี้ยเป็นพลาสติกไง ก็ตัวละเก้าสิบบาทนะ เนี่ยเอาจริงๆผมได้มาแค่เก้าสิบบาทเองนะ เนี่ยเก้าสิบกว่าบาทพร้อมส่งเลย เนี่ยครับ แต่ว่า spool มันเป็นพลาสติก อันนี้ผมสั่งมาจะเป็นเบอร์ประมาณเบอร์สองพันมั้งนี่ ผมชอบชอบตัวไม่ได้ใหญ่มากไง แล้วก็ใช้ประมาณเบอร์สองพันเนี่ยกำลังดีสำหรับผมนะ ส่วนส่วนเบอร์สามพัน สี่พันอะไรอะราคามันก็จะเพิ่มอีกสักสิบบาท ห้าบาทสิบบาทเองนะ <laughs> ราคามันไม่ต่างกันเลยครับ ต่างกันนิดเดียว นี่ตัวงาน แล้วก็ผมชอบตรงนี้อยู่อย่างหนึ่งนะ นี่ตรงที่มันกดแล้วก็พับได้ครับ เนี่ย อันนี้ผมชอบมากเลยนะ ถ้าไอ้พวกรุ่นแพงๆคือเราจะต้องจะต้องมาไขเอาไง เพื่อจะพับมันอะเราจะต้องไข แต่ไอ้รุ่นนี้มันทำมาพับได้เลยครับ ตัวขามันก็พลาสติกนะ เดี๋ยวผมรื้อให้ดูแล้วกัน ว่ามันมีอะไรกันบ้าง แกะให้ดูกันก่อน ตัวนี้ก็ไม่ได้ชุบไม่อะไรเลยนะ เพราะมันต้องการทำราคาถูกไง นี่ครับ ตรงตรงไอ้ไอ้ที่ไขมันก็เป็นพลาสติกฉีดอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นงานแพงๆมันจะชุบโครเมียมกันอยู่นะ อันนี้เน้นราคาถูกมากเป็นพลาสติกฉีดอย่างเดียวเลย แล้วก็ถอดออกมา นี่ ขามัน อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะ โดยตัวเนี่ยเป็นพลาสติกหมดเลย นี่ครับ อันนี้ก็ เออ แต่ตัวตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะอยู่ นี่ก้านนี่โลหะ และอันนี้ก็เป็นโลหะอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะ หรือว่าพลาสติกวะ ขอเช็คแป๊บ โอเคครับ ตัวตัวอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นอัลลอยอยู่นะ เป็นโลหะอยู่ครับ น่าจะเป็นเหมือนพวกวัสดุพวกอัลลอยอ่ะ เนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับ แต่อันนี้เป็นพลาสติกอยู่ นี่ ก็ตัว body มัน อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นโลหะอัลลอย เหมือนกันครับ นี่ก็อัลลอย ส่วนแขนนี่พลาสติก ส่วน spool ก็พลาสติก เดี๋ยวแกะให้ดู เสียงก็เสียงเสียงดังอยู่นะ ผมชอบเสียงมันมากเลย ผมชอบที่มันดังๆอย่างเงี้ย ซื้อรอกตัวอื่นมาเลือดแพงก็แพงแต่เสียงมันเบา นี่ครับ แกะให้ดูกันอีก นี่ ตัวงานพลาสส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกทั้งนั้นครับ แล้วก็แกะออกมาครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นพลาสติกชัดเจนเลยครับ ก็เสียงมันจะใช้ใช้การเนี่ยขูดเนี่ย แก๊ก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 จากตัวนี้ครับ ระบบเบรกมันก็คงไม่มีอะไรมากมายหรอกนะ แกะให้ดูให้หมดเลย พอดีเตรียมเครื่องมือมาอยู่ครับ ก็เดี๋ยวลองงัดแงะให้ดูแล้วกันบางส่วนที่งัดได้ ไหนงัดได้ก็จะงัดให้ดูครับ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสปริงนะ นี่ครับ ก็มีเหล็กอันหนึ่ง แล้วก็ผ้าเบรก ผ้าเบรกอีก โอ้หลายชุดอยู่นะ เดี๋ยวผมถอดแล้วผมจะประกอบคืนได้ไหมไม่ว่าเนี่ยอัดวิดีโอไว้ก่อนแล้วกันเนี่ย นี่ผ้าเบรกอย่างนี้ เออ ก็มีให้ทั้งหมดสามชุดนะครับผ้าเบรกมัน นี่นะผ้าเบรก ก็ถือว่าทำมา พอใช้ได้ อืม เดี๋ยวผมเรียงก่อน เดี๋ยวจะลืม ขอเรียงกันก่อนนะ เอาชิบหายแล้ว นี่เรียงประมาณนี้เนาะ ช่วยผมจำด้วย เดี๋ยวผมลืม นี่ครับ เรียง ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นพลาสติก นี่ ตรงนี้มีที่เก็บเอ็นอยู่นะ เก็บสายเอ็น โอเค เรามาดูกันต่อครับ ตัวนี้ก็จะมีแหวน แหวนอยู่อันหนึ่ง อืม แล้วก็เฟือง ตรงนี้ก็จะเป็น มีให้ไขละ เดี๋ยวแกะดูให้หมดเลย ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ราคามันถูกครับ เราจะต้องแงะดูกันเนาะ ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า ส่วนใหญ่เราไม่จำเป็นต้องไปใช้รอกแพงหรอกครับ ผมบอกให้ เพราะว่าใช้แพงยังไงไม่หมานปลาก็ไม่กิน <laughs> เดี๋ยวแกะตูดดูอีก มีอะไรกันบ้างครับ อืม จะประกอบคืนได้หรือเปล่าวะเนี่ย นี่ครับ เก็บให้มันอยู่ชุดมันก่อน เดี๋ยวจะลืม อันนี้แค่เอามาคุมไว้เฉยๆเอง ให้มันดูสวยงาม เดี๋ยวเราแกะตัวนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวเราแกะตรงนี้กันอีก นี่ ใช้ประแจควายเลย ประแจเลื่อนควายตัวใหญ่ๆ ใช้มันผิดประเภทไปเลยครับ แกะดูอีกครับ มีอะไร โอ้แน่นแน่น เฮ้ยไขทางไหนวะเนี่ย เกลียวขวาหรือเกลียวซ้ายวะเนี่ยทำไมมันยิ่งไขยิ่งแน่น เออเกลียว โอ้ เขาเรียกเป็นเกลียวอะไรเนี่ย เกลียวขวาเลย นี่ ก็คือหมุน หมุนตามเข็มคือไขออก มันจะไม่เหมือนพวกพวกน็อตทั่วๆไปนะ นี่ครับ ไขมันออกมา ถอดมันออกมาอีก นี่ ปั๊บ โอ้ ตรงนี้มี ร่องอะไรไว้ด้วย อ๋อ กัน กันหมุนกลับ นี่เอาไว้ล็อก ตัวงานตัวนี้ก็เป็นโลหะอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับ อันนี้เป็นโลหะอยู่ มีพลาสติกตรงสปูลอย่างเดียวแหละ นี่ ข้างในมีลูกปืนด้วย เจอลูกปืนแล้วครับตัวหนึ่ง ผมก็กลัวถอดแล้วจะจะทำมันพังหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> กลัวประกอบไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าผมเพิ่งจะ มา อยู่วงการตกปลาครับ ไม่เป็นไรครับ ระดับเราแล้ว ไม่มีพลาดหรอกเนาะ แกะไอ้ครับ แกะให้ดูกันเลย ว่าข้างในมีอะไรอีก อย่างน้อยมันก็มีลูกปืนแล้วครับ ตรงนี้มีลูกปืนหนึ่งอัน แต่เดี๋ยวดูกัน มันบอกว่ามีแบริ่งกี่ตัววะเนี่ย ไม่บอกเว้ย บางตัวมันจะบอกบอกมาอยู่เนาะว่ามีลูกปืนกี่ชุดกี่ชุด แต่ตัวนี้ ที่เจอก็เจอแล้วหนึ่งตัวแล้ว มันจะได้ลื่นๆครับ อืม อันนี้สกรูไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีก ไอตัว ตัวสุดท้ายตัวเล็ก แกะให้หมดเลย ระดับเราอยู่แล้ว ถ้าพังขึ้นมาก็ชิบหายกันเองแล้วกัน อืม โอ้อันนี้สกรูยาวเว้ย สกรูยาวครับ ถอดออก ถอดออกมาเป็นชุดเลยนะ นี่ อืม แล้วก็ อันนี้ ของชุดนี้ นี่ของชุดนี้ เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ตัวล็อก กึกกักกึกกัก เฮ้ย เดี๋ยวเราจะถอดลูกปืนมาดูนะครับ เอามาอัดจาระบีใหม่เลยดีกว่า พอดีผมซื้อจาระบีมาแล้ว เดี๋ยวอัดจาระบีใหม่ไปเลย โอเค ค่อยๆ แยกร่างมันครับ อืม เดี๋ยวว่าจะรื้อตัวแพงให้ดูอีกครับ อันนี้รื้อตัวถูกกัน อ๋อ นี่ถอดออกมาเป็นยวงๆอย่างนี้นะครับ ก็จะพบว่า เป็นเกลียวอย่างนี้ครับ เป็นเกลียวแล้วก็มีลูกปืน อืม ลูกปืนก็ดูดีอยู่นะ ลูกปืนสวยอยู่นะ นี่ อันละกี่บาทไม่รู้ ใส่มันอย่างนี้ไปก่อน ตรงนี้ก็มีการอัดจาระบีข้างในด้วย แขน แล้ว ถอดชุดนี้ออกมา วัสดุ อันนี้เป็นพลาสติกหรือเป็นอะไร อันนี้พลาสติกนะ หรือว่ามันจะเป็นพลาสติกกันทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มาดูข้างใน อันนี้ไม่ใช่ลูกปืน อันนี้เป็นพลาสติก ถ้าของดีๆคงเป็นลูกปืนครับ มีแหวนตรงนี้ด้วย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะประกอบกันผิด แล้วก็เอาแหวนวางอย่างนี้ อันนี้ถ้ามันเป็นลูกปืนจะดีมากเลย ไม่ได้ใช่ ไม่ใช่ลูกปืน แล้วก็ถอดออกมาอีก ตัวนี้ นี่ครับ ก็จะเป็น เฟืองที่ชุบ โลหะครับ นี่ หมดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นพวกตัวทดของมัน ตัวทด อัตราการทดของมันครับ ก็ ถอดออกมา เนาะ ถอดแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่า สรุปแล้ว มีลูกปืนอยู่แค่ ลูกเดียวนะครับ อยู่ที่แกนกลางของมัน อ๋อไม่ใช่ อันนี้ นี่ สำหรับพวกคุณคิดว่าไงล่ะครับ กับ ชุดเนี้ย รอกชุดนี้ กับค่าตัว ประมาณ เก้าสิบ บาท รวมส่งด้วย ถ้าคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคาก็ ไปสั่งก็ได้ครับผม เนี่ยผมจะเอามาใช้กับคันอยู่ พอดีมีคันแล้ว นี่ คันเบ็ดก็ มีแล้ว ของเบิร์กเล่ เก้าฟุต นี่เบิร์กเล่ เดี๋ยวเอามาใช้กับคันนี้แหละ อืม เราไม่ต้องหรูมากครับ รอกไม่ต้องหรูมาก คันก็ไม่ต้องแพงมากครับ มันอยู่ที่ฝีมือเราล้วนๆ กับเหยื่อของเราดี แล้วก็ดวงล้วนๆครับ ว่าเราจะหมานหรือเปล่า เนี่ย เอาคันออกมาให้ดูกันก่อน ผมชอบสีมันนะ เบิร์กเล่ สีมันสวยดิ นี่ เบิร์กเล่ คันเราก็ไม่ต้องซื้อแพงมากครับ ตามงบประมาณ เนี่ยครับ ถ้าเอามาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนแรกก็ลืมใส่ให้ดูกันก่อน นี่เป็นไง โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ สนใจใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ผมมีอีกอีกตัวสองตัว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครับมันมีตัวที่ผมซื้อมาราคาสองร้อยกว่าบาทแล้วก็สามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับผม